สวัสดีค่ะเธอ วันนี้ก็จะมาต่อเรื่องที่แขกประเทศกาตาร์นั้นขอฉันไปเป็นเมียน้อยนะคะ และวันนี้ก็จะพาทำกิมจิชิเกหรือแกงกิมจิไปด้วยนะคะ เมนูนี้ก็สำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนที่คิดถึงแกงส้มแล้วอาจจะแบบไม่มีเครื่องแกงแกงส้มก็กินแกงนี้ก็เหมือนแบบทดแทนกันได้นะคะ หลังจากที่อีแขกมันเริ่มโชว์รูปภาพนะคะ รูปภาพในครอบครัวอวดนั่นอวดนี่นะคะ แฟนของฉันนางก็แบบหลับตาเอนหลังพักผ่อนค่ะเธอ และจากนั้นอีฉันก็เป็นคนที่รับหน้าที่ต่อในการฟังเรื่องราวโม้โอ้อวดของอีตาแขกคนนี้ต่อไปนะคะ และก็ตอนสุดท้ายก็คือนางมากระซิบกระซาบบอกฉันว่าเนี่ยเธอ เธอมาเป็นเมียน้อยของฉันเนี่ย ฉันจะสร้างบ้านจะซื้อรถให้เธอเนี่ย ไม่ต้องไปอยู่กับแฟนเธอหรอกเนี่ย เธอดูมันพูดเข้าคือแฟนฉันก็นั่งอยู่ข้างๆนะคะ ไม่รู้ว่านางจะได้ยินหรือเปล่านะคะ แต่ถามตอนหลังคือนางไม่ได้ยินนะคะ เรื่องนี้